<coughs> และแล้ววันนี้มันก็มาถึงสักที วันที่ผมนั้นจะได้ทำกาโร่ระดับ ยู อาร์ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราทำการเอ่อ หลอมเอด้าบอกกันก่อน นี่กระโดดมาฟันปั๊บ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 แล้วก็ตู้มพลังขึ้นเต่า โคตรเท่แต่อันนี้ผมเอามาทำปลดล็อกอะไรสักอย่างเฉยเขาบอกมันเก่งดีนี่อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้บอกเลยว่าผมกว่าจะมีของทำนานมากๆนี่สี่อัน นี่สุดก็มีครบแล้วนะสี่อันนะ ซึ่งบอกเลยว่าคนอื่นในเซิร์ฟเขามีกันเต็มไปหมดแล้วนะแต่ว่าผมนะเพิ่งจะหาไอ้สีแดงๆได้นะไอ้พลังพัฒนาหินพัฒนาสีแดงนะ ก็กดไปเลยนี่สามอีกสามพันห้า อันที่สี่ สามพันห้า มันดูได้พลังน้อยเนาะแล้วกดอัพเลย หลอม ดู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 ปิ้งตูม ได้เลยครับทุกคนกาโร่ เค โอ ตูมโคตรเท่ เดี๋ยวเราจะไปปั้นกาโร่กันเลยดีกว่าซึ่ง ในวันแรกผมก็คิดว่าผมเนี่ยอยากจะทำ กาโร่ร่าง ยู อาร์ ที่มีพลังเริ่มต้น หกหมื่นหนึ่งพัน กับอีกสองร้อยยี่สิบสองเนี่ย ขึ้นสัก สองแสนห้าหมื่น ละกันอืมวันแรกขอสัก สองแสนห้าหมื่น ละกันพอดีเป็นเซิร์ฟใหม่อ่ะไม่รู้จะทำได้ไหมขนาดทัตสึมากิของเต็มพิกัดผมยังทำได้แค่ สองแสน เองทุกคนเออปั้นมาอาทิตย์หนึ่งละ แต่นี่วันเดียว สองแสนห้าหมื่น กูจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มอัพกันเลยดีกว่าว่าจะทำได้ไหม <laughs> แต่ผมเตรียมของแล้วว่าน่าจะขึ้นกรอบทองน่าจะได้นะมันจะได้เฉียดฉิวเลยเว้ย เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่า <laughs> โอ้ no และใช่ครับอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ว่าตอนนี้ผมนั้น กำลังจะมาถึงทางตันแล้ว ทุกคนดูช็อกโกแลตของผมสิ มันก็ค่อยลดลงไปทีละเล็กทีละน้อยแต่มันก็เหมือนยังไม่พอยังลดเรื่อยๆ และสุดท้าย ชีพหายและทุกคนครับช็อกโกแลตผมเหลือแค่สามสิบห้าอันอันนี้ผมลืมคิดไอ้เหี้ยผมคือของทองผมเตรียมไว้แล้วแต่ของม่วงกูลืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอัพอย่างอื่นกันก่อนนะ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ทุกคนครับ เห็นพลังไหมสองแสนสอง ขาดอีกสามหมื่น ชิบหายแล้วทุกคน มันไม่พอ ผมตันแล้ว ผมทำอะไรเพิ่มไม่ได้แล้ว แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้วันจันทร์วันแรกเราขึ้นพลังสองแสนห้าได้อย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่พลังสองแสนห้าแล้ว หรือไม่ก็ทางตันจริงๆหรือกดอัพไปกดอัพไปกด กดโบ๊ะ พันห้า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 เฮ้ยสองแสนห้าเลยเว้ยกูมาดิไอ้ โอ้ย สองแสนห้าหมื่นกับอีกเก้าสิบสองเฮ้ยเหมือนจะไปได้ต่ออีกนิดนึงนะไหนลองอัพดิแม่ง พันห้าอีกไปอีกอย่างไรอีกนิดนึง อีกนิดนึง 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 โอ้ย สองแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ว้าว ทุกคนครับในที่สุดตอนนี้ครับก็พลังของผมนะก็อยู่ที่สองแสนห้าหมื่น หกพันหนึ่งร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป test damage กับเอ่อเพื่อนที่พลังเยอะที่สุดใน ที่ผมมีตอนนี้ส่วนไอของนะคือนั่นแหละทุกคนเออคือผมไม่ได้อยู่ในการคำนวณของผมเลยคือไอจากสามดาวเป็นสี่ดาวสีม่วงน่ะมันไม่พอเว้ยของทองอ่ะผมทำไว้แล้วแต่ไอของทำของสีม่วงน่ะผมไม่ได้ทำไว้ผมลืม คือตอนแรกผมคิดว่ามันจะเฉียดฉิวตรงที่ว่าเราอะขึ้นกรอบทองแล้วมันจะขึ้นได้ สรุปมันขึ้นไม่ได้เว้ยเพราะผมลืม ของม่วงแต่ไม่เป็นไรครับ ในที่สุดตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอากาโร่พลังอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปสู้กับเพื่อนของผมกันเอาคนที่แบบมีพลังเยอะสุดเท่าที่ผมมีละอืม เดี๋ยวเราจะไป ต่อยกับมันกันดีกว่า test ไป test ไป test นี่เลยครับพีสลา พลังเยอะสุดแล้วนะพลังเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กำลังเข้าสู่โลกรอแป๊บนึง เดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวเอออ่ามาแล้วโซนิกของ อ่าพิซลาแล้วเปิดมาก่อนสองหมื่นเจ็ดหรือสองแสนเจ็ดร้อยเมื่อกี้นี้ <laughs> แต่ว่าโดนสะท้อนไปสะท้อนแรงมากเลย แต่ตอนมีเขาปาดกลับมานี่สี่แสนเก้าแรงอยู่แล้วผมต่อยกลับไปตุ้มตุ้ม ตุ้มสามสิบเก้าล้านโอเคชนะเลย <laughs> โคตรแรงตัวส้นตีนอะไรวะเนี่ยว่าแล้วทำไมมันติดเบต้าเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะมาลองใน arena สักหน่อยนี่เลยคนนี้เลยหนึ่งล้านสามแสนโอ้โหมีกระบองเหล็กซะด้วย แล้วกดไปเลยยี่สิบเพชรชิวๆกูจะสู้ได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ ทำไมเขาดูปั้นโหดจังวะมีราชาทะเลลึกด้วยเอ้ยแต่ผมเปิดก่อนอย่างนี้มีลุ้นนับ แต่ผมต่อยเข้าไป ตุ้มยี่สิบห้าล้านอุ้ยเขาหล่นเกือบหมดเลยนะ เขาหล่นกระบองเหล็กมาฟาดมาอุ้ย ไอ้เชี่ยกระบองเหล็กโคตรแรง จากนั้นเขายิงมาสาม damage แล้วก็ยิงอีกสามหมื่นอันนี้เบาๆครับช่างมัน <laughs> เบาๆเบาๆอันนี้เบาๆแล้วผมต่อยกลับไป อือ สองล้านเจ็ดแสน เขาฟาดกลับมาสิบห้าล้านปะใช่ไหม ผมต่อยกลับไป หกแสนมันเบาจังวะ ฟาดกลับมา เมื่อกี้มันหนึ่งล้านเจ็ดหรือสิบเจ็ดล้านวะเนี่ยอันนี้มันสี่สิบเจ็ดล้านหรือมันสี่เจ็ดอันนี้เจ็ดสิบล้านปะ กูดูเลขไม่ทันอ่ะเออก็ช่างมาแล้วกันแล้วผมต่อยไปหกแสน โทษครับ โทษครับ ทำไมกูมีความรู้สึกว่ากูจะแพ้ เอ้า เอ้าชนะ เอ้า ชนะเอ้ากูชนะได้ไงวะ นั่นมันก็แค่สิ่งที่ทุกคนนั้นได้เห็นไปในตอนเช้าครับทุกคนครับ และนี่แป๊บนึงนะ ขอรับอันนี้ก่อน ก็คือพลังกาโล่ของผมในวันจันทร์ตอนสองทุ่ม สองแสน เอ้ยเออถูกแล้วสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แถมไปลุ้นของมาใหม่ นี่โคตรของโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนอันเนี้ยแบบอือของ love ของรักเลยมา อันนี้ อันนี้ เออเออเออเพิ่มโจมตีกาโร่มันไม่ได้ใช้โจมตี เอ้ยใส่ไปก่อนเผื่อโจมตีธรรมดาแรงจะเป็นกาโร่ในปัจจุบันของวันจันทร์วันที่แปดธันวาตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบหกนะนาฬิกาของผมว่าไปเป็นหนึ่งทุ่มห้าสิบหกเว้ยแต่ในเกมอ่ะมันเป็นสองทุ่มห้าสิบหก เราจะไป test damage กับเหมือนเดิมครับพี่ซาลา คือไอขอโจสื่อน่ะมันพลังมันหกแสนใช่ปะ ซัดวายสามแสนเก้า ไม่หกแสนพิซาลาน่ะพลังเยอะสุดละเราจะไป test กับพิซาลากันก็คือเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสองก็คือเป็นเพื่อนของผม กด พี เค ไปเลย เอ้ยไม่ เพื่อความหล่อเท่ มันก็ชนะแต่ผมอยากให้เห็นประสิทธิภาพ ทุกคนดู เขาฟันมาก่อนหนึ่งล้านหนึ่งแสนโคตรแรงก็โล่ลำมา ห้าแสนสองหมื่นตาหาหมดเลยม้าชนมาหนึ่งหมื่นหกพันผมมีลด damage ไง แล้วผมต่อยกับ ตูมสี่สิบสองล้านหมัดเดียวไปเกิด <laughs> ทำ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้พวกเยดีไม่ได้ช่วยอะไรเลย จะตันจริงๆละอันนั้นคือที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงๆละ ก็คือสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบสี่ แค่นี้กาโร่ผมก็ว่ากาโร่ผมก็สุดแล้วนะอืม สองสิบเอ็ดก็ได้เออ คนดูทีมคนนี้หน่อยดิโอ้ยปั่นโคตรสุดอะเหี้ยแต่แล้วไงวะสี่สิบเพชรกดแม่งเลยแพ้ไม่เป็นไรชนะกูก็ได้ตำแหน่งก็มาดิครับอืม ใครเปิดก่อนเขาเปิดก่อนสามตัวว้าว <laughs> แล้วเข้ามาลำ ตูมสามสิบหกล้านตายหามาเลย <laughs> ตายหามาเลย แต่เขาเปิดก่อนอะผมคิดว่าเรา น่าจะแพ้ แล้วผมต่อยกลับไป ตุ้มโอ้โหต่อยไม่เข้าด้วย เอื้อเอื้อเอื้อโอ้โหโคตรแรง เอ่อผมคิดว่า ผมคิดว่าเราน่าจะแพ้ <laughs> ผมคิดว่าเราน่าจะแพ้ว่ะทุกคน เดี๋ยวเรากดข้ามเลย ดึงดึงดึงโป๊ะ เอื้อกว่าเลยสัส กาโร่ก็เปิดก่อนนะผมรู้สึกก็เบต้านี้นะกาโร่ใครเปิดก่อนนี่คือแบบ แม่งมีชัยไปกว่าครึ่งเลยนะ ทุกคนคิดว่าถ้าผมเปลี่ยนรองเท้าจาก เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์เป็นอันนะเพื่อเอาความเร็วอะ แล้วไปต่อยกับเขาอะผมทุกคนคิดว่าผมจะชนะไหม ลองปะ ลองครับ ไปที่ตีบวกกันเลยอัพดาว นิดนึงละกัน เอาแค่นี้ก่อน ขอเปิดก่อน โอเคไปแพ้มันดิ